สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาชมวิวแม่น้ำวังนะคะ สวยงามนะคะ ที่บ้านนาเวียงนะคะ เกาะคาลำปางนะคะ วิวทิวทัศน์สวยค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีครามสวยมากนะคะ แต่น้ำเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ลำปางฝนตกเยอะค่ะ ฝนตกหลายวันนะคะ นี่ค่ะ ทำถนนนะคะ ถนนสวยงามนะคะ แล้วทำตลิ่งกันน้ำเซาะด้วยนะคะ สะพานแม่น้ำวังนะคะ จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ไปตัวอำเภอนะคะ ถนนสายนี้นะคะ จะอยู่ตำบลศาลานะคะ ถ้าจะไปหาลูกสาวก็จะใช้เส้นทางนี้นะคะ หรือถ้าจะไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ใช้เส้นทางนี้ได้นะคะ จะเป็นทางลัดนะคะ ถ้าเราไปทางตัวอำเภอเลยก็ไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ เขาทำตลิ่งยาวมากนะคะ ตลิ่งกันน้ำเซาะนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ น้ำขุ่นเป็นสีแดงเลยนะคะ น้ำลึกมากนะคะ พามาชมฝายนะคะ ฝายที่บ้านนาเวียงนะคะ นี่ส่วนบนของฝายนะคะ นี่ด้านล่างนะคะ จะมีน้ำล้นลงมานะคะ เหมือนน้ำตกเลยนะคะ น้ำด้านล่างก็เลยไหลแรงนะคะ เพราะว่าล้นมาจากฝายนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ เหมือนน้ำตกเลยนะคะ น้ำตกที่บ้านนาเวียงนะคะ เป็นฝายบ้านนาเวียงนะคะเพื่อนๆ ฝายน้ำล้นบ้านนาเวียง ก็สวยงามนะคะ วิวทิวทัศน์ต้นไม้นะคะ ไปบ้านลูกสาวมาค่ะ ผ่านทางนี้ก็เลย ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชมนะคะ น้ำเส้นนี้จะไหลไปรวมกับแม่น้ำวังนะคะ จะเป็นคนละเส้นกับแม่น้ำยาวนะคะ เดี๋ยวจะเห็นคนยกยอหาปลานะคะ นี่นะคะ ซูมมาหน่อยนะคะ จะได้เห็นนะคะ ยังไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะเห็นนะคะ ปลาคงเยอะนะคะ ต้นไม้สวยนะคะ ซูมใกล้ๆหน่อยนี่ไงคะ มีคนหาปลานะคะ ที่จริงเขาก็อยู่ที่นี่ นานแล้วนะคะ เขายกยอที่นี่นานแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ซูมมานะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆถูกอกถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ